วันนี้ผมจะเอาเบ็ดน้ำแข็งไปตกปลา มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า ทาดา โอ้ ว้าวสีทองว่ะโคตรเท่ เช
เฮ้ย แล้วมันคันแค่นี้เหรอ
ใช่ น่ารัก
อืม
คันน้ำแข็ง หลอกเข้าไปโอ้โหโคตรเท่น่ารัก โอเคทุกคนมาแล้วสำหรับคันน้ำแข็งนะทุกคน <laughs> ชุดนี้จะเป็นคันสปินนะฮะทุกคนนี่โอ้โหเป็นคันน้ำแข็งนะโอเคตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นนี่ กบยางนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะตีไกลไหมนะไปเดี๋ยวมาลองดูกัน เป็นยังไงวะ คันจิ๋วๆแบบนี้ลอง เฮ้ย
เฮ้ย โคตรไกล
ตีโคตรไกล โอ้ my god โอ้โหแล้วลื่นด้วยนะลอกอ่ะดูดิ
เฮ้ย
ว้าย
โอ้โห
เฮ้ย อ้าว
เอา
อ้าวซวยแล้วกู
มีบันไดไหมอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้แย่ละมันติดปลายหลังคาตรงเนี้ย
อ้าว โอ้ขาด
อ้าว
โอ้ยตายเถอะเหยื่อฉัน
เอายังไงอ่ะ
เรียบร้อย
ต้องรอฝนตกไหม
บันได มันไม่น่าจะลงมันติดหลังคาเลย
เพื่อแบบ ใช่อยู่ตอนนั้นมันติดมุมอยู่มุมนี้นะแล้วมันหายไปไหนแล้วมันดีดเด้
นี่มันหลบไปนั่น
เห็นไหม
นี่ไง ผมมันก็เหนียวอยู่นะ แต่ว่ามันน่า
ไม่หลังคาปาดหรือเปล่า
หลังคามันน่าจะปาดมันก็เลยขาด เดี๋ยวขอเอาเหยื่อปลอมก่อนแป๊บนึงทุกคน <laughs> ให้ตายเถอะ อ่ะตอนนี้เราเอาลงมาแล้วทุกคน บันไดพึ่งเอาสดๆเลย มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่โอเคเดี๋ยวจะเก็บสายนะไม่ต้องส่งสายมาก นี่ดิ
โห
โอ้โคตรลื่น
ชิดหน้าประตูเลยนะดีอ่ะไกลอ่ะ
ว้าว
ว้าว
โคตรดี โคตรเจ๋งอ่ะ นี่แบบพกไปหมายวิ่งอะไรแบบเนี้ย <laughs> พกไปหมายวิ่งแล้วแบบ มันพิเศษตรงนี้ทุกคน เนี่ยคันมันสามารถพับได้เว้ย ดู โอ้โหแค่เนี้ย
แบบพกพาเนาะ
ใช่โคตรน่ารักแบบไปหมายวิ่งเฮ้ย
ดีอ่ะอยากได้สักอันอ่ะ
ที่ ไอ้พก ใส่กระเป๋าไปไหม
อืมอุ๊ยได้
เฮ้
เออ
ย
ก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาไปลองออกหมายกันนะทุกคนเดี๋ยวลองไปตกปลาซิวดีกว่า เห็นฝรั่งเขาเอาไปตกแบบพวกปลาที่อยู่แบบกลางน้ำแข็งอะที่จะต้องเจาะรูเอาอะ
เราจะไปเจาะรูเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ละ เราก็จะไปหาตกปลาซิวดีกว่า
อืมน่าจะดีว่ะ
น่าจะแจ่มใช่น่าจะแจ่มแล้วก็ โหโยนได้ไกลมาก ไปเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงหมายแล้วนะนี่หมายเดิม เพิ่มเติมคือโอ้วันนี้ค่อนข้างจะร้อนเดี๋ยวลองตกดูนะ ว่าจะคือไหม นี่คือแบบใช้ง่ายด้วยไง เอาไปตีเหยื่อปลอมได้เนี่ย
ได้มันก็ไกลอยู่
ใช้ได้เลย นี่ โอ้โหโคตรดีอ่ะ แล้วตอนนี้ผมเอามาหลายเหยื่อมากทุกคนเดี๋ยวจะลองใช้เหยื่อกระสูบนี่ ตัวหมานตัวหมานเราไม่ลองไม่รู้หรอกเผื่อฟุกไงนี่ฮะ เหยื่อกระสูบมาเดี๋ยวมาลองมันจะมีฟองตรงนี้หรือเปล่าโอ้ยตีไกล โคตรดีอ่ะ
มันก็อันน้อยๆเองดิ
โคตรน่ารัก
โคตรน่ารัก
รู้สึกว่าเหยื่ออันนี้เราจะไม่หมานว่ะงั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเหยื่อรูดแล้วกันทุกคน นี่นะอุปกรณ์ สำหรับตกปลา ตกปลาซิวนี่ เบ็ดก็ใช้เบอร์นี้เลยนะทุกคน นี่เบอร์หนึ่งใช้เบอร์หนึ่งจิ๋วๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ทุ่นใหญ่นะนี่ <laughs> ทุ่นเล็กไม่มีใช้ทุ่นใหญ่เลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขอจัดการเบ็ดก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตกกันเลย โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนี่เบ็ดของเราติดทุ่นเรียบร้อยนะแล้วนี่ก็คือเหยื่อนะครับ ว้าวหอมเลยทีเดียวแล้วก็นี่ไม้ปิ้งปลาใครไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอามาแบบ turn เบ็ดไปอย่างนี้นะโอเคมา
Turn เบ็ด
turn เบ็ด
turn เบ็ดคืออะไรเหรอ
ก็คือ เสียบเบ็ดนั่นเอง อุ้ย ชิบหายละ เอาแบบนี้ก็ได้
เออได้อยู่ได้เฮ้ย
ใช้ได้เฉย
ตั้งใจทำปะเนี่ย
พอดีมีศิลปะในดวงใจ นี่เหยื่อเราไม่ต้องใส่มากนะทุกคนใส่มากเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป นี่เก็บ
เดี๋ยวมันจะรอกินฟรีอีกดิ
ใช่นี่เอาแค่นี้พอนี่ พอดีคำพอดีคำปลาเริ่มเข้าแล้วขนาดยังไม่ได้อ่อยเลย
<laughs> ยังไม่เอาไว้
Let's go อุ้ย
อุ้ย ไกลอยู่นะ
โคตรไกลเดี๋ยวเปิดลอกแหละ เปิดลอกจักหน่อยฮะ
รอเหรอ
ใช่มันไหลตามลมมันน่ะ มันไหลตามลมอ่ะทุกคนลมแรงเกิน โยนไปทางนั้นแล้วกันเดี๋ยวให้มันไหลตามน้ำมา
อู้
โอ้โหแล้วแบบคลื่นโคตรไหลโคตรใหญ่
ใครจะไปมองได้วะเนี่ย โยน
หรือจะรอให้มันแบบดึงซูดเข้าไปเลย
มันจะดึงเหรอ
ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ ไม่เคยดู
เฮ้ย
แต่ไม่ต้องสั่งเอา เหมือนมุมเก่า ต่อสาย
มันคือการตอดสาย
เหยื่อไม่กินนะ กินสาย
อืม เกือบแล้วไหมล่ะ
เกือบแล้วมึง เกือบแล้ว โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการตกปลาด้วยคันน้ำแข็งนะจ๊ะนี่ เราจะเสียงดังไม่ได้ทุกคนตอนนี้เป็น เช้านะครับเป็นตอนเช้าแล้วแบบ โอ้ดูดิ เฮ้ยมองออกยัง
ยังอยู่
ก็ยังอยู่เดี๋ยวเราจะมาแก้นะครับ
จะเอามันให้ได้แล้วไอ้ตัวเนี้ย
ใช่นี่แหละไอตัวนี้แหละเดี๋ยวดูนี่เหยื่อเมื่อวาน ทิ้งไว้
ใช้น้ำนิดนึงไหม
แต่ใช่ แต่แค่นี้มันก็เหนียวแล้วนะ พอดีเลยเนี่ยวันนี้เราต้องไม่พลาดนะทุกคน เมื่อวานมันผิดคิวเกินไปนะเมื่อวานเรามาสายเลยแหละมันร้อนนะ จิบแล้วจิบแล้ว เดี๋ยวลองน้อยๆ มาดูกัน เฮ้ย เงียบเลยว่ะ เรียบร้อยอุ้ย เห็นปะ
เห็นมันดึงไปเลย
อุ้ย เวอร์แต่เราไม่เห็นตัวนะ ไม่ได้วัดเลยอะ แต่วันนี้เราเอามา 3-4 คันเลยดูทุกคน เบ็ดคันแต่ว่าเป็นเบ็ดแต่งนะ
เบ็ดแต่ง
ใช่เบ็ดแต่งแก้ครับ โอ้ยมันเร็วจังวะ <laughs> ลงปุ๊บกัดแล้วแบบ
มันมีความชำนาญเนาะ
ฮะ
เหมือนมันมีความชำนาญ
ใช่มันกินจนแบบรู้แล้วอะรู้เชิงรู้เหลี่ยม
ทำยังไงถึงจะได้กินฟรีนี่เหยื่ออันนี้มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลย
โอ้ย เฮ้ยมันชักจะยังไงยังไงแล้วลองเบ็ดอันนี้ดิ <laughs> มันเป็นที่ตะขอเปล่าวะนี่มันก็เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหมันก็เหมือนกันมันน้อยเกินเหรอก็ไม่น่าใช่
มันต้องเจอนี่ลองดูน่ะ ไม้คันไม้อะจะสู้คันไม้ไทยไม่ได้งั้นเลย ลองแบบนี้นะ
อีดูดิมันมาผุดตุ้มตำตุ้มตำใกล้ๆน่ะ
ลองดู อุ้ย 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 อุ้ยมันกินฟรีอ่ะ <laughs> อุ้ยทางนั้นก็ปลาชะโดผุดโอ้โห my god มัน
ทำไมมันมาหลอกกินฟรีแบบ
มันเร็วจังวะ
ปลาอีหยังวะ
ซิว ใหญ่ซิวยักษ์ใช่
ปลาซิวเหรอ ทำไมมันติดละรอบนั่นน่ะ
รอบนั้นมันต้องวัดไงมันต้องวัด กึดเลยเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าเบ็ดพวกนี้จะสู้ไม้จิ้มฟันไม่ได้นะ
เห็นไหมขึ้นละ นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> นี่ไง ผมบอกแล้วเอาของมาใส่หน่อยนี่ฮะแต้มแรกฮะ เฮ้ยซิวยักษ์ซิวยักษ์ นี่ <laughs> เคตะกล้อง
กระโดดออกไหมนะ
เบ็ดปักดากฉันแล้ว มันจะเนี่ยถ้าแค่ไหนวะ
วันนี้ผมเตรียมตัวมาพร้อมเหรอ
เมื่อวานวันพระเฉยนะ <laughs> ก็เลยไม่หมาน
ตัวนี้หรือเปล่าเรากินฟรี
ตัวนี้แหละนี่แหละมันจะมีเป็นฝูงเลย
แต่เมื่อวานตัวสีดำๆนะ
ลองดู ใช่ปลาหมอป่ะ โหขนาดปลาขยงเรายังได้อ่ะดูฮะ
มันจะไม่มีใหญ่กว่านี้เลยเหรอ
เอ้ยหายเลยเหรอ
หรือไอตัวนี้จริงๆวะ
เอ้ยตัวนี้หรือเปล่าวะ เอ้ย แปลกๆว่ะ
แต่เหยื่อหาย
ตัวเดียวเปล่า
ไม่
มันจะมีตัวเดียวไม่ได้แล้วดิ
ตัวอื่นติดมองเหรอ
ใช่ เฮ้ยมองปลาซิว
ต้องอยู่ในพุ่มไม้หรือเปล่า
ใช่ โอ้ยอย่าหลุด หมดแล้วว่ะ
คำใหญ่ไปไหมนะ
คำสั้นๆที่ความยาวมัน
คำใหญ่ไม่ใช่คำสั้น
บ่ถึงนะ โอ้โหใหญ่ใหญ่โอ้
อู้ อู้
โห โอ้ my god ตะเพียนทอง เอ้ย ใส่ยังไงวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเอา
เธอมาจับไว้เดี๋ยวจะปาดขวด
ปาดขวดอ๋อ
ปาดแล้ว ใช่เจาะ
โอ้ปาดคือทำได้
ใหญ่ นี่ฮะ
เกินคาด
เกินคาดฮะ
อุ๊ย ปลาซิวอะตัวเดียว
ตัวเดียวปลาซิวตัวเดียวแต่นอกนั้นก็ตัวใหญ่ฮะ โอ
โอ้
ย้
ย
ใหญ่เบิ่มๆนี่เราทำออมสินไว้ละ
ออมสิน เฮ้ย
ว้าว
น้ำน้อยเกินไปไหมอะ
ว้าวดูดิ
ไม่น้อยหรอกมั้ง อุ๊ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
เดี๋ยวใส่น้ำอีก ใส่น้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่าง
ระวังหลุดรูนะ
เดี๋ยวสิเราจะใช้เบ็ดอะไรกันแน่ตากล้องใช้เบ็ดอันนั้นนะ
<laughs> ถ้ามันไม่กินแสดงว่าเป็นเพราะเบ็ดแล้วนะ
สู้เบ็ดไทยไม่ได้ว่ะ
แต่ละที่ไงอันนี้แบบ ขนาดเบ็ดเนี่ยแค่เนี้ยเอาชีวิตรอดได้แล้วเนี่ย
คัน มันสั้นไง
เบ็ดไม้อย่างเงี้ย
ขนาดไม้จิ้มฟันยังได้อะใครยังไม่ได้ดูคลิปก็กลับไปดูได้นะ
อืม ไม้จิ้มฟันแบบโหดๆเลย หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเงียบเลยว่ะ
หมดตั้งแต่ลงเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาคันนี้ไปใส่ตรงนู้น
จะไปตีอันนี้ไกลๆเหรอ
ทุนยักษ์ ทุนยักษ์5 กรัม เอา มันไปขึ้นทางนั้นตีไปทางนั้น เอาดูฮะดูฮะมาดูฮะ
พุดใกล้ๆเมื่อกี้
เฮ้ย มันกินสายอ่ะ มันกินสายเข้าไปอ่ะมันไม่กินเบ็ด มดกัด
จริงว่ะมันตอดสายว่ะ
กลิ่นใครขี้วะ กินปะ
อืม
โอ้ยหมด มันหมดแต่ยามไหนวะเนี่ย
ตอดกินจนมุดแล้วอะ
ใช่
เฮ้ยยัง
อุ้ย
มันจะกินทุนป่ะนะ
หมด
เฮ้ยยังไม่หมด
อุ้ยตาม
อันนั้น
<laughs> กระโดดกินเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรโหดโคตรเถื่อนอะ ไม่เอาแล้วอะ
เว้ย
หมดว้าวได้ปลาอะไรครับ อู้ซิวยักษ์ โอ้ my gosh เอาออกครับเอาออกครับ
มันจะหลุดอีก เปียวที่เสมา
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ
จริงๆแล้วฉันจะได้3ตัวแล้วแต่มันหลุด
นี่ซิวยักษ์ว้าวหลุดแล้วว้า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 วไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะเปียวที่ใส่มา
เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในร่องไม้ออกไม่ได้แล้วว้าว
อ๋อ
ชีดปลาซิวยักษ์ <laughs> ตัวโคตรใหญ่
เท่านิ้วเลยอ่ะดูดิ
ตัวโคตรใหญ่อ่ะดูดิ
เท่านิ้วเลย
ของแท้ผู้ โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหปลาซิวอีกแล้ว ซิวยักษ์
เพิ่งเอาลงเมื่อกี้เอง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวก็ว่าเกี่ยวปากปลาอีกเลยอะ
ใครจะไปกล้าเกี่ยว
เริ่มแสลมแสลม ว้าว
อุ้ยเมื่อกี้ อันนี้ตัวน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อ๋อ
โอ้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 
อันนี้ตัวน้อยกว่าตัว
ว้าวไหนโชว์หน่อยดิในโชว์โลชาดู
ฮะไหน
ใส่โชว์ดู
ชูเลย มันตอดแล้วอ่ะ หมดแล้ว น่าเห็นไหม
อย่าหมด
ใช่มันไว
โอ้ my gosh
มันไวแต่เราต้องไวกว่ามันไง
โนนี่ลองของฉันดิ เบ็ดน้ำแข็งฮะ ไม่มาเลยวะ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็กินเอง หมด
หมดแล้วกระโดดหนีเห็นไหม
โคตรเร็ว
หมดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้วว้าว โคตรเร็ว
ใช่มันเร็วอ่ะ
มันแบบวาร์ปชวิงเลยอะ
ทำ ทำที่ดักอ่ะ
ทำขวดอะ
ทำที่ดักแล้วเอาเหยื่ออันนี้ใส่อะเป็นจะได้ร้ายค่ะ
อันนี้แค่แบบไซส์เล็กเนี่ยนี่
ใช้เล็กเหรอ
ใช่ ของแท้อยู่มูล มันไม่ติดอ่ะ
มันเร็ว
ใช่สงสัยเราใช้เราทำอันใหญ่เกินไปป่ะลองอันเล็กๆดิ
อันเล็กๆก็หมดไวเหมือนกัน
เล็กขนาดนี้เลยเนี่ยลองดู <laughs> มันไม่ติดอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมคุณไม่มีประสบการณ์ไง
ประสบการณ์เลยนะ
ใช่
การเสียว
ไม่
เราต้องหมักไว้สัก3 วันอ่ะเฮ้ยมันมีสูตรอยู่เดี๋ยวเราใช้สูตรลับกระมาเซคิมาเซเจ คินานะ
ที่ไม่สิ
โอ้เย่ เย่
ไหนซิมดิเข้าที่ยัง
หุย
หล่นจริง
หุย รู้สึกหวานๆนะจริงๆเหมือนของเล่นไอยของกินสตรอเบอรี่อะไรสักอย่าง
หล่นเข้าปากจริง
มันก็ยังแฉะอยู่ว่ะ เฮ้ย
มันอิ่มแล้วเปล่า เราทำให้มันกินบ่อยเกิน ไกลๆเออนั่นนะเห็นไหม
โอ้ my god แล้ววันนี้เราจะมาตกเบ็ดอะไรกันแน่เนี่ย
แต่บางที แล้วคุณคิดว่าเบ็ดอะไรมันดีกว่ากัน
เบ็ดไทยเฮ้ยอันนั้นก็ดีเหมือนกันมันเล็กๆมินิไง
น่ารัก
เอามาเอาเบ็ดนั้นมา
ทำไม
ต้องได้สักตัวแล้วนะวันเนี้ย
One eternity later.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดไปเลยได้ตัวแล้วเว้ย
เบ็ดนี้ไม่แห้วนะ
เฮ้ยวันนี้ไม่แห้วแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวปากนะคือเมื่อกี้กล้องร้อนก็เลยไม่ได้ถ่าย
ใช่เมื่อกี้พี่ก็ได้ไปแล้วอีกตัวหนึ่งด้วย
ครับเมื่อกี้นี่ทำให้เราพิสูจน์ว่า มันได้ตัวจริง ดูฮะ นั่น อุ้ย อุ้ยเอาบุงอูส ลงปุ๊บมันเอาเลยอ่ะ ให้เตยเถอะ เราต้องทำเวลาฮะหิวข้าวมากตอนนี้ ต้องได้สักตัวถ้าไม่ได้เราไม่ยอมนะ
หมด
โอ้ย ไม่ทัน
มันเร็วไง
ใช่
เราก็ต้องเร็วกว่ามัน
อุ้ย
กี่รอบแล้วที่คุณไม่ได้
หลายรอบเลยดินี่ อุ้ย ทำตัวโตฮะ ลองเบิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว ยา
Wow.
ละลาย
มันอิ่มแล้วแหละดูทรง
เฮ้ยโอ้ยิงฟิง ก็เร็วทำตัวโตเลยอ่ะสุดท้ายละ
คำโตๆเลยละกันใช่ไหม
โตเลยนี่
โอ้มันโตไปไหมอ่ะ ไม่ใช่คำสุดท้ายนะ นี่ไง
นี่คิโมเซะ
ทำไม
นี่แหละ ไป
ปั่นปั่นขับเขาเว้ย ปั่นเยโพด
โยนไปแต่ไกลตกแค่เนี้ย เฮ้ยสายจมสายจมว่ะ
ก็มันหนัก
อุ้ย อุ้ยยังอยู่อ่ะ
ตัวไหนสิกล้ากิน
มันมาให้อาหารปลา
ฮะ ตัวไหนจะกล้ากิน
เฮ้ยมันต้องมีสักตัวแหละ เอา
นะ
พอ เอ๊วันนี้เรามันหมานเลยเด้อจ้าสรุปว่าเราได้หลายตัวหลายแต้มอยู่นะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้กี่แต้มนะฮะไปเดี๋ยวไปสรุปกันโอเคมาสรุปกันเลยนะจ้าว่าเราจะได้กี่ตัวนะจ๊ะเดี๋ยวเทลงเลย
โอ้
ว้าวทั้งหมดเราก็ได้6ตัวนะจ๊ะโอ้มีตัวใหญ่ด้วยนี่ตะเพียนทองนะครับ
โอ้
โว้วอุบไปละ โอเคโอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเลยนะโอ้โหตัวนี้โคตรสวยอะดูดิ
ใช่
เราเคยเลี้ยงด้วยนะตะเพียนทอง
โอ้ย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 
โอ้ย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 ไปแล้วลงน้ำแล้ว
เอา
ลงไหมน่ะ
ไปได้ไหมน่ะ
ไป
เออไปแล้ว
แล้วพวกนี้ก็ปล่อยลงเลยนะจ๊ะ อ้าว เอาไปทอดปะ
อืมเอาตัวตายไปทอดบ่เออก็มันตายแล้วก็ต้องกินแหละ
เอาไปให้บ๊อบบี้ก็ได้โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหมันหมานเลย แล้วก็เบ็ดของเราก็ใช้ได้อยู่เด้อเบ็ดน้ำแข็งฮะ
ได้ตัวเดียว
ใช่แต่ก็ใช้ได้อยู่
อืม
ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะไปจัดกันได้โอเค จากคลิปนี้ไปละ See you again next time goodbye.